Go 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 ก็เริ่ม 19 คน player นะครับผม อาก้า ตั้ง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 ยังไม่มีสักคน อะไรวะ หลอนนะช่วงนี้หลอน โดนต้นไหนมาก็ไม่รู้ หลอนจัดบอกเลย คือมันได้เล่นนานแล้วรู้สึกมันแบบ ตัวผมมันรู้สึกแค่ช้าลงช้าลงไม่รู้อะ คนไม่ค่อยเล่นอะ อาสกาวะอ้าวช่องบักอีก ดีนะบักเป็นปืนไม่เป็นไร ฟาร์มาสป่ะ เดี๋ยว ฟาร์มาส ถือฟาร์มาสดีกว่า ฟาร์มาสนี่น่าจะจ้าบสุดแล้วครับบรรดาปืนกลใกล้ๆนะ มีไหม เฮ้ยมันเงียบแปลกๆว่ะ เออลายนี้สีนี้ ซิกก็แจ๋วพกซิกไว้ด้วยแล้วกัน ไอเดีย ตอนนี้ฟาร์มเพลินเลย เจอน้ำเหลืองเฮ้ย สีไหนมันดีสุดวะ สีแดงวะ มันก็ย่องมา รอก่อน กี่ตัววะ เฮ้ย L85 เว้ย ไม่ได้เล่นนาน LS LS ถือ LS ดิอะ ยาอื่นไม่มีเหรอวะยา พงมันไปอย่างไกลเลยเว้ย อาวุธตีก็ไม่มี ระดับตรงเราด้วย เราควรจะไปเก็บนะ ดักปะวะ เชี่ย สไนมาจากไหน ผมไปเอาในเมืองแก๊สแน่ๆเลยสไน ฟาร์มานี่โหดอยู่นะ5คิวแล้ว เดี๋ยวนี้มันดูด airdrop ไวว่ะคนดู เคได้ VS ว่ะ ได้ VS ใน BATTLE ว่ะ เอาละได้วัดหน่อยแหละ อ้าวมันทับ stamina มันทับไอ้นี่กัน โอ้ยตาย โอ้โหโดนลุม เรียบร้อยครับสไน2มาเป็นทีม4ตัว เรียบร้อย VS ไม่ได้ยิงเลย ได้ยิงอยู่2นัด